ท่านผู้ชมที่เคารพเมื่อก่อนพันจอมตื่นแต่เช้า จะต้องหยอกล้อกับลูกสาวลูกชาย เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นอ่ะ บางทีไปนั่งกลางทุ่งนั่งเมื่อลอย บางครั้งเผลอปากพูดออกมาว่า
อีเพียงท้อง จะไปท้องกับใคร ไอ้หนุ่มบ้านเหนือก็ไม่ใช่ ไอ้หนุ่มบ้านใต้ก็ไม่มี ถามแล้วถามเล่ามันก็ไม่ยอมบอก บ้านเราจะมีแค่ใครนะผู้ชายอ่ะก็มีฉันพ่อมัน แล้วก็ไอ้จวน หรือจะเป็นไอ้จวนทำอีเพียงท้อง
มันก็ไม่แน่หรอกพ่อ
ไอ้จวนทำไมเสียงมึงเหมือนตะป๊อกวะ มึงพูดยังไงหมายความว่ายังไง
หมายความว่าข้าทำไปเพียงท้อง หรือว่าแกเป็นคนทำอีเพียงท้องกันแน่
ไอ้จวน นี่มาพูดอย่างนี้นะกูพ่อมันนะ
เฮ้ยนะก็เห็นได้นะเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไปฝากที่อีเพียงมันหมดเนี่ย
เอาก็มาผู้หญิงมันเก็บเงินเก่ง
อ๋อเวลาไปเอาตังค์ที่มันก็เลยทำมันท้องแม่งซะเลย
ไอ้จวน โอ๊ย ตลกเหรอ
นั่งก่อน
ลุกดิ
ลุกทำไม
กูจะได้นั่งก่อน เครียดนะเนี่ย
งั้นข้านั่งที่หลังนะ
เรื่องของมึงอะ
พ่อเรามาคุยกันตามภาษาพ่อลูก
นี่ ไอ้จวนกูพ่อมึงนะ
จับไหลไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นหน้าขึ้นตามึงเนี่ย
พ่อเราคุยกัน แกทำอีเพียงท้องแกก็บอกมาเถอะข้าไม่รังเกียจแกหรอกที่แกจะมาเป็นน้องเขยข้า
ไอ้จวน
เฮ้ย ไปไหนอะ
ไอ้ตัวเก่าเล่นงี้ปะเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้ย
อย่าฉีกมากอย่าแฮะไม่ได้
มึงพูดแล้วมึงเนี่ย
อะไรล่ะ
มึงว่ากูทำมีเพียงท้องได้ไง
อ้าวก็ทำไมล่ะแกทำมันท้องไม่ได้ไงเล่า
กูเป็นพ่อมัน มึงเนี่ยพูดจาไม่พูดไอ้ปากนะ
อ้าวมีอย่างที่ไหนน้องเขยเตะพี่เมีย
เนี่ย ไปเล่นคนเดียวไป กูเครียดอยู่เนี่ย เอางี้ไหม เรียกเพียงออกมาถามไหม
อ๋อจะเรียกอีเพียงออกมาถาม
ออกมาถามเลยว่าใครเป็นผัวมันและถ้าเกิดวันนี้มันไม่ยอมบอกกูนะจะฆ่ามันจริงๆ
อ๋อ กินจะฆ่าปิดปากเลยเนี่ย
มึง
จึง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 
กูเล่นกับมึงไหมเนี่ย
เอาเรียกมันมาดิ
เพียง
จ้าพ่อ
มานี่ดิ
พ่อมีอะไรเหรอจ้า
ไม่อายเขาเหรอลูก ฮะ พ่อน่ะมีลูกสาวคนเดียวท้องคาบ้าน แต่หาผัวไม่ได้ บอกพ่อมาเถอะ ว่าผัวเองเป็นใคร ต่อให้มันจะเป็นไพร่กระดูกผี ไม่มีหัวนอนปลายเท้า พ่อก็จะรับมันเป็นลูกเขย บอกพ่อ ผัวเองเป็นใคร
พ่อจ๋า เพียงใจขอร้องนะจ๊ะพ่อ ยังไงเพียงใจก็บอกพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
ทำไมบอกไม่ได้
เพียง ใครทำมึงท้องมึงก็บอกมาสิวะ
พี่จวน
ท้องมึงเนี่ยมันใหญ่โตขึ้นมาทุกวันทุกวัน เราต้องการหาตัวพ่อของเด็กมารับผิดชอบ ไม่ใช่ปล่อยเลยตามเลยแบบนี้ มึงไม่ต้องอายกูหรอก ที่มึงมีผัวแก่
วกไปวนมาก็มาหากูอยู่นี่นะตัวตีน
พ่อจ๋า ที่เพียงใจบอกกับพ่อไม่ได้ เพราะว่าเพียงใจ ผัวของเพียงใจ เขาไม่เหมือนกับคนอื่นๆหรอกจ้ะพ่อ
ก็มันจะเหมือนได้ยังไงล่ะอีเพียงเอ้ย ก็มึงมันเอาพ่อทำผัวซะนี่
ไอ้ล้อฟันจะดีไหมมึงเนี่ย ไอ้ เพียง
พี่รู้นะจ๊ะพ่อ ว่าพ่อต้องอับอายชาวบ้านชาวเมืองเขา แต่ว่าพ่อจ๋า พ่อรอสัก 4-5 เดือนก่อนได้หรือเปล่าจ๊ะ ถ้าเพียงใจคลอดลูกเมื่อไหร่ มาถึงวันนั้นพ่อก็จะได้รู้ว่าใครเป็นผัวของเพียงใจนะจ๊ะ พ่อรอก่อนนะจ๊ะ
อีเพียงมันหมายความว่าให้เรารอดูเด็กนะพ่อ
รอดูเด็ก แล้วไง
ถ้าเด็กมันออกมาแล้วเนื้อหนังมันเต่งตึงเนี่ยก็แสดงว่าท้องกับคนธรรมดาถามันทั่วไปแต่ถ้าเกิดว่าเด็กมันออกมาแล้วเนื้อหนังมันเหี่ยวย่นก็แสดงว่าท้องของคนแก่ๆแกพ่อ
ไอ้จวน กูบอกกูไม่ได้ทำไง เพียง ยังอายไม่พอเหรอลูก นี่ท้องคาบ้านหาผัวไม่ได้
พ่อ
แต่ถ้ารอให้เด็กมันเกิดมา ลูกของเองก็หาพ่อไม่ได้อีกคนนึง อย่างนี้พ่อจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ตอนนี้ก็แทบจะซุกแผ่นดินหนีแล้ว บอกมาเถอะ
พ่อจ๋า
ผัวมึงเป็นใคร
ต่อให้พ่อจะถามกี่ร้อยครั้ง เพียงใจก็ไม่กล้าบอกพ่อ เพียงใจ บอกกับพ่อไม่ได้จริงๆจ้ะ
บอกพ่อไม่ได้
พ่ออย่าบังคับจิตใจเพียงใจเลยนะจ๊ะ
เออ มันผิดที่พ่อเองอะลูก พ่อเลี้ยงเองไม่ดี ปล่อยปละละเลย มีลูกสาวกับเขาคนเดียว กับท้องคาบ้านแล้วหาผัวไม่ได้
พ่อจ๋า
อายไหมลูก แต่พ่อเนี่ยอายยิ่งกว่า แต่กูจะยอมอายวันนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้ามึงบอกไม่ได้ว่าใครเป็นผัวมึง
พ่อ
กูนี่แหละ จะฆ่ามึงด้วยมือกูเองเพียง
อย่านะจ๊ะ
อยู่
ที่จวนคนเดียวไม่ได้
ไป ไปกู
จึงข้ามมาห้าม
ทำอะไรอ่ะ
จะฆ่ามันไง มันหาผมไม่ได้มึงบอกกูไม่ได้กูจะฆ่ามัน
จะฆ่ามัน คิดจะฆ่าปิดปากเลยเหรอพ่อ
หายนี่กูบอกกูไม่ได้ทำ
นี่แกหมายความว่าถ้าเกิดแกหาผัวของอีเพียงไม่ได้แกฆ่ามันแน่
ถ้ากูหาผมไม่ได้วันนี้กูฆ่ามันจริงๆ
ทำไมแกไม่รับซะล่ะ ไม่หยอกเล่น แกเอาจริงไง เอาจริงก็
กูจริงจังอยู่เนี่ย
เอาจริงก็เอาจริงพ่อ
มึงรู้เหรอว่าใครผัวมัน
ถ้าเกิดแกจะฆ่ามันข้าบอกให้ก็ได้ใครเป็นผัวอีเพียง
มึงบอกมากูจะไว้ชีวิตมัน
พี่จวน
คนที่ทำอีเพียงท้อง
อย่านะพี่จวน
ข้านี่แหละพ่อ
พี่จวน
ข้าทำอีเพียงท้อง
พ่อ
สร้างความโกรธ
พ่อจ๋า
ตบหน้าลูกชายลูกสาวด้วยความอายของผู้เป็นพ่อ หันไปหยิบผ้าขาวม้า ที่นอนเยี่ยวรถเมื่อคืนครับลืมตัวมาคลุมหัวตัวเองครับอาย
พ่อ
มึงทำได้ยังไงมึงทำกันได้ยังไง มึงสองคนเป็นพี่น้องกัน มึงกลับมาได้กันเอง โคตรเง่าตลาดกูไม่เคยทำเรื่องเสื่อมเสียแบบนี้
พ่อจ๋า
กูจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน พี่จวนนี่เพียง กูอายเขา กูเป็นหัวหน้าพรานป่า คนแถวย่านบ้านนี้นับถือกู แต่ลูกกูกลับมาได้กันเองกูจะเอาหน้าไปสู้ใครเขาได้อะ
พ่อจ๋า
มึงฟังไว้ กูเกลียดมึงสองคน
พ่อ
กูไม่อยากเห็นหน้ามึงสองคนนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มึงสองคนไม่ใช่ลูกกูแล้วบ้านหลังนี้มึงอยู่ไม่ได้ไล่หัวออกไป
พ่อ พ่อจ๋า
ไป
ตัดสินใจขับไล่ลูกทั้งสอง
ไป พ่อ
ใคร จะบอกชื่อผัว เพียงก็กลัวเสียชื่อ กลัวคนทั้งเมืองเขาเลืองลือต้องขายชื่อ อับเฉา ถึงพ่อ จะเชื่อดจนเลือดหยด เพียงนี้ ต้องอดทนเอา
ไป มึงไปเลย อย่ามาให้กูเห็นหน้าอีกไป
พ่อจ๋า
เราสองคนพี่น้องเสื่อผืนเดียวพอ
แล้วพ่อจะอยู่กับใครอะพี่
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวพี่ดูแลเอง พี่ขอลาพ่อก่อน
ไอ้จวนเป็นห่วงพ่อครับเคยไปไหนล่าสัตว์ก็ไปด้วยกัน
พ่อ ตั้งแต่ข้าเกิดมา ความดีสักครั้งข้ายังไม่เคยทำให้กับแกได้รู้ กวนแกบ้าง ว่าแกบ้าง เพราะว่าข้ารักแก วันนี้จะต้องจากกัน ข้าขอทำดีกับแกสักครั้งเถอะ ข้าขอกราบตีนแกสักครั้งพ่อ
เฮ้ยใช่นะ
ไอ้จวน นี่หน้ากู นี่ตีน นี่ตีนนี่หน้า แหมพูดได้อยากถีบหน้า
เฮ้ย
ตั้งแต่มีม้าทองตัวนี้มาอยู่ในบ้าน ลูกฉันได้กันเอง ไม่มีความสุขเลยตั้งแต่มันมาอยู่ที่นี่ มึงเคยม้าตัวสวยมึงอยู่ที่นี่ไม่ได้ มึงอยู่ที่นี่ไม่ได้
เหลือแล้วจบ